สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายชวนทุกคนมา เติมปุ๋ยนะคะ ในตะกร้าในเข่งปุ๋ยที่เราเคยทำกันไว้นะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นเข่งปุ๋ยที่ต่ายได้ทำไว้ ทางนี้ก็เป็นเข่งปุ๋ยที่ได้ทำไว้ค่ะ เป็นการหมักปุ๋ยโดยใช้ใบไม้แห้งนะคะ นี่วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเลยว่า ต่ายมีเศษอาหารนะคะ เศษอาหารเหลือๆจากในครัวค่ะ นี่ค่ะเศษอาหารเหลือๆจากในครัวเราจะเอาไปทำอะไรนะคะ จะเอาไปปรุงดินก็ได้นะทุกคนเนี่ยค่ะ จะเอาไปปรุงดินก็ได้ หรือจะเอามาเทในกองปุ๋ยหมักแบบนี้ก็ได้นะ เลือกเอานะคะ ก็คือเราจะไม่ทิ้งนะ ขยะเศษอาหารเศษผักเศษผลไม้เหลือๆจากในครัว สามารถที่จะเอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้ เป็นการลดขยะภายในบ้านด้วยนะคะ วันนี้ต่ายจะขอเทไปเลยนะนี่ค่ะ เทไปเลยเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีเศษข้าว มีเศษผักนะคะ รวมๆกันอยู่ในนี้ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเปลือกผลไม้นะคะ เป็นเปลือกของบัวหิมะนะที่ ได้ ปอกเปลือกนะคะ ทานกันเมื่อวานนะนี่ค่ะ เท่านี้เรามีน้อยเราก็มาเติมน้อยค่ะ เรามีเยอะเราก็ใส่ได้เยอะเลยนะ ใส่ไป ก็เกลี่ยเกลี่ยเขาหน่อยนะคะ คือต่ายกำลังจะบอกว่าต้น เอาใหม่นะคะ 3 2 1 ตัวตะกร้าปุ๋ยหมักของเรานะคะ เมื่อเราทำการหมักไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะมีการยุบตัวค่ะเนี่ยค่ะ อย่างตะกร้าเนี้ยก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าเขายุบตัวลงไป ทีแรกต่ายใส่เต็มอยู่แล้วแหละ พอยุบตัวลงไปนะคะต่ายก็ได้เอาแกลบ มาใส่นะคะ เป็นการหมักปุ๋ยหมักแกลบไปในตัวเลยนะคะ ทุกคนสำหรับตะกร้านี้เนี่ยต่ายไม่ได้ใส่แกลบต่ายก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆเห็นว่าเรามีเศษอาหารเนี่ยเราก็เติมเศษอาหารลงไปได้เลยนะคะนี่ค่ะ เติมเพิ่มลงไปเลย พอเราเติมเพิ่มแล้วเนี่ย เราก็เติมตัวปุ๋ยคอกทับลงไปด้วยค่ะ โรยปุ๋ยคอกทับไปนะคะ ด้านบนบางๆก็ได้นะทุกคน นี่ เท่านี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ราดรสด้วยน้ำเปล่านะ หรือว่าใครมีจุลินทรีย์อะไรนะคะ มีปุ๋ยน้ำหมักอะไรก็ผสมลงไปในน้ำเปล่าด้วยเลยนะคะ เศษอาหารที่เหลือๆจากในครัวไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถเอามาทำปุ๋ยหมักในเข่งในตะกร้าแบบนี้รวมกันกับใบไม้แห้งรวมกันกับพวกเศษหญ้าได้เลยนะคะ ทุกอย่างที่เหลือๆจากในครัวแต่ไม่เคยทิ้งเลยนะทุกคนเป็นการลดขยะในบ้านด้วยนะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างการ ทำปุ๋ยในตะกร้านะคะ ปุ๋ยหมักในตะกร้านะแต่มีแกลบนะคะ ที่เป็นแกลบดิบอยู่ก็เอามาใส่มาเพิ่มลงไปนะคะ การใส่แกลบในกองปุ๋ยเนี่ยก็จะเป็นการหมักไปในตัวค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ